สวัสดีค่ะ มุกค่ะ
โมค่ะ
พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วนี่ก็คือสตาร์ทอัพของเรา Happy Grocer ค่ะสำหรับ
Happy Grocers
service ที่เราทำตอนนี้นะคะ ก็เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเกษตรกรขนาดเล็ก เข้ากับลูกค้าในเมืองโดยผ่าน service 2อย่างนะคะ ก็คือ Delivery แล้วก็ทำ Grocery Truck ซึ่ง Delivery เนี่ยเราก็ทำอยู่โดยการที่ว่าลูกค้าสามารถ สั่งได้ออนไลน์จาก www.happygrocer.co แล้วก็ grocery truck เราก็เสิร์ฟกับลูกค้าประมาณ 20 คอนโดในสุขุมวิทสาทรแล้วก็อารีค่ะ
ค่ะก็จริง ๆ แล้วจุดเด่นของ Happy Grocer ที่เป็น value added หรือว่าคุณค่าที่ทำให้เราต่างจากร้านขายของชำร้านอื่นก็คือเรื่องของการทำการตลาดผ่านการศึกษาค่ะ ก็จริงๆแล้วต้องยอมรับก่อนว่าจริงๆโมกับมุกเนี่ยเพิ่งมาเริ่มเข้าใจเรื่องอาหารจริง ๆ ตอนที่เริ่มทำ Happy Grocer แล้วก็ทำให้เรารู้ว่ามีอะไรมากมายทำให้ที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อน ก็เลยเรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยได้มาเข้าใจเหมือนกับเราได้มาเข้าใจว่าที่มาที่ไปของอาหารคืออะไรใครเป็นคนปลูกเนี่ยจะทำให้เขาตัดสินใจอย่างชาญฉลาดมากขึ้นทำให้เขารู้ว่าทำไมต้องซื้อออร์แกนิกทำไมต้อง support เกษตรกรขนาดเล็กค่ะ ก็เลยทำให้เราทำกิจกรรมควบคู่ไปกับ service ของเราเนี่ยก็มีอยู่ 2 อย่างก็คือเป็น farm trip ก็คือพาลูกค้าเนี่ยไปที่ฟาร์มของซัพพลายเออร์เลยไปเรียนเลยว่าออร์แกนิกทำยังไง ใครเป็นคนปลูกอาหารที่เขากินอยู่ทุกอาทิตย์ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเป็น food workshop ก็คือพาการที่เราชวนพ่อแม่พี่น้องเราที่เป็น expert ด้านอาหารเนี่ยมาร่วมกันแชร์ว่าการทำ ที่เป็น ingredient ท้องถิ่น หรือว่าวัตถุดิบท้องถิ่นตามฤดูกาลเนี่ยมันสามารถทำเป็นอาหารอะไรได้บ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้าเราส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ก็เลยเราอยากจะสร้าง inspiration หรือไอเดียให้เขาลอง explore หรือว่าลองดูว่าการทำอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่นเนี่ยมันสามารถทำเป็นอะไรได้บ้าง ก็นั่นก็เป็นการสร้างชุมชนใน ตัวกลุ่มของลูกค้าเราเองด้วยค่ะ ก็ถ้าอยากติดตามนะคะ www.happygrocers.co ค่ะ Facebook
Happy Grocer ค่ะ แล้วก็ Instagram @happygrocer ค่ะ
ใช่ค่ะ